อืมมาแล้วพี่น้องลูกเต๋าพี่น้องลูกเต๋า เอ้ยน้ำลายไหล คุยแก้วพี่น้อง
ใจ โอ้ย เฮ็ดยากให้
เดี๋ยวมากัน อืม
ผมเหมือนไม่ได้สี่อ่ะ
อืม ไปกันครับไปกัน อืมอร่อยเลยผมไม่อยาก ครับผมสวัสดีครับวันนี้หนุ่มออบแดงโกซุมบีกับพี่น้องนะครับผม โอ้ยเนี่ยหมูครับพี่น้องเพิ่นขาไม้ไม่แบ่งเป็นเนื้อพูดนะครับเพิ่นเอามา บุญกฐิน เพิ่นได้เฮ็ดเป็นธรรมเนียม แบ่งเนื้อแบ่งพูดนะครับมามึงเนื้อพี่น้องโอ้ เนื้อหมูครับพี่จะงามๆครับพี่น้อง โอ้ย โอ้เห็ดแก้วมาซอยบาดเลยนะ เสียบว่ะ ครับผมนี่มันเป็นธรรมเนียมเพิ่นแบ่งพูด เดี๋ยวคอยมาแบ่งกันอีกรอบนึงนะครับผมบ่ได้ไปเมืองเชียงไงก็เจ้าเฮ็ดนะครับบ่แม่นเชียงก็เป็นธรรมเนียมการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน แต่สมัยโบราณเพิ่นนะครับผมนี่โอ้เนื้องามๆครับพี่น้อง นะนะ โอ้เดี๋ยวมาติดตามพี่น้องเดี๋ยวนุ่มเอาไปเฮ็ดกันแก้วกันนะครับน้ำลายไหลเด้อ เอ้ยพี่น้องบัดนี้แก้วพี่น้อง แก้วปรุงใหม่ๆสดๆพี่น้องนี
เอาอีกไหม่พริก
พอแล้วพอแล้วครับเดี๋ยวเผ็ดไร อ่าผมใส่หน่วยบักเบอร์พี่น้องบักเบอร์ อันนี้บักเบอร์ด้วยครับบ่แม่นบักนาวด้วยครับ ครับบักเบอร์ครับบักเบอร์มาตาหน้ากระทงกระทา ครับผมเดี๋ยวเราจะเอาต้นหอมมาใส่ นะครับผมเป็นแก้วมื้อนี้ ที่เด็ดครับพี่น้อง น้ำปลาจังหน่อย เฮ้ย ตับหวานๆพี่น้องมื้อนี้เราไปมึงกันครับผม มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วแก้วมาแล้วบัดนี้ใส่กับ ตับหวานๆนะครับผมมื้อนี้ น้ำชาจักหน่อยเนาะนี่แซ่บ เอามาชิมมื้อนี้ครับ
ก็อยู่เลย
อืม เดี๋ยวพี่น้องตับหวานๆ
ตับ
เอาตอนเดียวตอนเดียว เอาซีมึงกันสิ อืมมาพี่น้องลูกเต๋าพี่น้องลูกเต๋า เอ้ยน้ำลายไหล คุยแก้วพี่น้อง
ใจ โอ้ย เฮ็ดยากให้
เดี๋ยวมากัน อืม
กูเปิดได้ไม่ได้สี่อ่ะ
อืม ไปกันครับไปกัน อืมผมบอกเลยผมไม่อยากสิบรรยายเลยพี่น้อง อืมหวานหวาน เนี่ยสดๆกับ ก้อยเนาะ มันจะปะ เนี่ยก้อยอันนี้ไหม เนี่ยกี่ห้าบอลนี่
อืม
มันมันเนาะนี่ไหม
นางขี้หาดยังได้พันแล้วต่ำหมด
อาย
ต่ำก็ต่ำพุ่ง
แสบแสบพี่น้องแสบ มาครับมา เนื้อใหม่ๆ เดี๋ยวไป ต่อไปพี่น้องติดตามมาเงาๆครับผม อืมเอาเอาติดมันมาจักหน่อยนะพี่นี่ไหม
เอ๊ะ
จะค่ำเนี่ย เออนั่นแหละ
เอามัน
เบาหนังเลยเออเอาไปปลายนั่นแหละ เอาไปปลายแล้ว มันเป็นยังไงไรมันตาสวด
หนังหยำบ่ขายแล้วหนัง
นั่งยำมาขาย เออ อืมนี่นะครับที่เด็ด เอาเหนือใหม่ๆพี่น้องเอ้ยมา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  นี่นะครับ จัง จังแห้งครับจังแห้งครับมามาครับมาซอยจุ อืมพี่น้อง นี่ครับ ที่เด็ด ติดมันพี่น้องบ่แพ้กับเนื้องัวนะครับเนื้อหมู เอาอีกจักบาทก็นะ เป็นยังไง อืม อืม กลางกลาง ครับผม โอ้ยแบบแบบแบบ
เนี่ยหมูมันบ่ข้าวคุยคืออย่างว่า
แม่ครับมันมาคุย
มันบ่คุย
อืม
เกี่ยมบอกคือกินกันอย่างว่าเลยว่ากินกินว่า
แม่ครับ
เออ อันนี้บ่กินเลย
กินตึบแล้ว
เออ หมูมันกินบ่กินเลย
นะพอแล้วว่าเนี่ยหมูจะบ่กุยเวลากินแล้ว
เออมันบ่คุย
บ่คือเนี่ยงัวเพิ่นว่า เนี่ยงัวเอี่ยมออกมันจะ ถือกินงัวนั่นอันนี้คือกินแล้วก็แล้วเลยบ่ค่อยข้าวเพิ่นว่า ข้าวบ่แห้งครับ เอาครับพี่น้องติดตามกันต่อไปเฮา อันนี้แม่นยังครับปอด เฮ้ยทีเด็ดมักนี่นะครับ ขอท่าไปเลยชีวิต เอา เอาครับบาดเด อืมเป็นไง <laughs> เยี่ยมเลยครับ เว้ยว่าเยี่ยมตัวเนาะบอกเนาะ ครับครับ
ถ้าจะเอากินเสีย
โอ้ยว่าหันมันหลายหลาย
เอามากันไป
อ๋อเด้
เอาเด็กเอามาเลย
นี่ครับคือการแบ่งพูดกันกินนะครับแบ่งปันกันไปกิน ผู้ละน้อยละหลายก็แบ่งกันตามนี่ ครับผม เอาบาทเดี๋ยวมาเบิ่งในวิธีการก่อยของเรามันจะเป็นยังไงนะครับผม ไปแล้วครับเราได้เราก็ไปแล้วบาทเขาเฮียนแล้วอาดลาดจับ